สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ชม ทุ่งนาที่บ้านใหม่ นะครับ บ้านใหม่อยู่ที่ตำบลบ้านแปอำเภอ จอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางทุ่งนานะครับ บรรยากาศเช้าๆไม่ถึงกับว่าเช้านะครับสายๆนะครับ มา เลี้ยงควายกลางทุ่งนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนฤดูทำนาที่นี่จะสวยมากนะครับ แต่เรามาช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ ช่วงสายๆนะครับบรรยากาศก็ยังดีอยู่นะครับ วันนี้ก็ยังไม่ร้อนมากนะครับ ถ้ามีโอกาสมาช่วง หน้าฝนบรรยากาศดีครับ ในช่วงปลายๆหนาวนะครับปลายปีอย่างนี้นะครับบรรยากาศดีนะครับ นี่ก็ ชมบรรยากาศ บางส่วนก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านใหม่นะครับ ข้างบนมีเจดีย์องค์ใหญ่นะครับ ครับผม อันนี้คือมาชมบรรยากาศทุ่งนานะครับ